ตอบได้ 100% เลยว่ามั่นใจ เพราะว่ามันไม่มีรอยตีนกาแล้วก็ตาไม่ตกเหมือนเมื่อก่อน หนังตาไม่ปิดตาแล้วอะค่ะ มันทำให้เราดูเด็กดูอ่อนเยาว์ซึ่งเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนไม่อยากจะมองกระจกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ชื่อกมลลักษณ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อนิว อายุ 41 ปีค่ะ หนังตาตก อยากให้หางตาเชิดนะคะ เพื่อที่จะให้ดูสดใสขึ้นอย่างเงี้ยค่ะคือ search ดูคลินิกที่ดังๆอะค่ะ แล้วเคยเข้าไปปรึกษา แต่ว่ามันยังไม่ตอบโจทย์ แล้วมันจะมีรอยแผลที่คิ้วบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ก็เลยกลับมาดูทางช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆ แล้วมาเจอโรงพยาบาล Bangmod เนี่ยที่ YouTube อะค่ะ รีวิวของคุณหมอที่ทำตาให้หลาย ๆ ท่าน ก็เลยตัดสินใจมาปรึกษาหมอเลย ปรึกษาได้วันเดียวอะตัดสินใจทำคือ say yes ตั้งแต่วันนั้นเลยอะค่ะ เพราะว่าการคุยกับคุณหมอแล้วมันอุ่นใจ เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยก็คือว่าช่วงหน้าครึ่งบนร่องน้ำหมากดีขึ้น แล้วก็ริ้วรอยใต้ดวงตาลดลง ส่วนเรื่องของตายกกระชับเนี่ยเห็นมาเรื่อยๆ จนครบ 1 เดือนนะคะ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลย คือส่องกระจกทุกครั้งอะค่ะ จะรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองว่าไปทำมาแล้วมันไม่เสียเลยจริง ๆ คือมันทำให้เราดูเด็กดูอ่อนเยาว์ซึ่งเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนไม่อยากจะมองกระจกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ตอบได้ 100% เลยว่ามั่นใจ เพราะว่ามันไม่มีรอยตีนกาแล้วก็ตาไม่ตกเหมือนเมื่อก่อน หนังตาไม่ปิดตาแล้วอะเวลาถ่ายเซลฟี่แล้วแบบยิ้มได้กว้างขึ้นเยอะมากค่ะ เพื่อนมาเจอเพื่อนก็ทักอะค่ะว่าไปทำอะไรมาทำไมตาดูสวยขึ้น ตาดูหวานขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ พยาบาลทุกคนดูแลดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งทำให้เราประทับใจมากค่ะในการเข้ามาทำศัลยกรรมดวงตาในครั้งนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณหมอธนัญชัยนะคะ ที่ทำให้ศัลยกรรมครั้งนี้ค่ะ มีความมั่นใจที่จะพบปะผู้คนมากขึ้นนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ ก็คือถ้าใครสนใจที่จะทำตาสองชั้นนะคะ แนะนำเลยค่ะ ที่โรงพยาบาล Bangmod นะคะทำแล้วรอยแผลไม่มีเลย แล้วก็ไม่มีความเจ็บเลยค่ะ มั่นใจยิ่งกว่าที่โรงพยาบาล Bangmod ค่ะ